ครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาติดตาม การ สร้างบ้านนะครับ ที่ทำให้ดูคลิปก่อนครับผม วันนี้ก็เลย มา ติดตามให้ดูอีกรอบหนึ่งครับผมว่า ดำเนินการไปถึงไหนแล้ว ส่วนพวกอิฐบล็อกก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับผมยัง ไม่ถึงเวลาที่โรงงานครับผมก็เลย ตอนนี้กำลัง ทำโครงอยู่ครับผม มาดูครับ ว่า ดูดีขนาดไหนว่าสวยงามขนาดไหนครับผม คลิปที่เราดูก่อนนั้นก็คือเพิ่งขึ้นเสาครับผม แต่ตอนนี้ก็ขึ้นโครงแล้วครับ ดูครับผม วันนี้เลยมาติดตามให้ดูครับผมเลยว่า มันออกมาแบบไหนครับผม อยากจะให้ทุกคนได้ดูว่า สวยงามไหม ถูกใจหรือเปล่า เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังก่อนครับผม ครับผมนี่คือ ข้างหลังนะครับ หลังบ้านก็จะเป็นแบบนี้ครับผมแต่ คือข้างหลังยัง ไม่ได้ต่อเติมนะครับ ข้างหลังเขาจะต่อมาเป็น ห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำ ครับผม อันนี้เพียง มาถ่ายดูให้ดูเฉยๆครับผม ว่า โครงมันจะออกไปแบบไหน ผมก็เลยอยาก จะมา ถ่ายให้ทุกคนดูครับผม นี่คือยังไม่เสร็จนะครับข้างหลัง แต่ก็อยากให้ ติดตามไปเรื่อยๆครับผม ว่าผลสุดท้ายมันจะออกแบบมาแบบไหนครับ อันนี้ก็คือ อันข้างครับผม อันข้างอีกฝั่งหนึ่งครับผม มันก็จะเป็น ทรงแบบนี้ครับผม ถ้าใครอยากรู้ว่าบ้านหลังนี้มันจะออกมาทรงแบบไหนก็ อยากจะให้ทุกคน กดติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับข้างหลัง เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้าครับ เพราะว่าข้างหน้ามันจะมีต่อเติมอยู่ครับแต่ก่อนผมก็ได้บอกไปว่า เสาขึ้นประมาณ12ต้นครับแต่ตอนนี้ เขาก็ ขึ้นเพิ่มอีกประมาณ2ต้นอีกครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูครับว่าข้างหน้าเขา ต่อเติมเป็นยังไงครับ ครับผม พามาดูข้างหน้าบ้านครับผมว่าเขาต่อเติมยังไงครับ นี่ไงครับ เขาก็เพิ่มมาอีก2เสาครับผม เพิ่มมาอีกประมาณ2ต้นครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับผม นี่คือหน้าบ้านครับผม ทรงก็จะออกมาแบบนี้ครับผม บรรยากาศอาจจะ ดูไม่ชัดครับผมเพราะว่า บรรยากาศไม่ทั้งครึ้มทั้งแดดออกไม่รู้เป็นยังไงครับผมมันก็เลย ถ้าดูไม่ชัดยังไงก็ต้อง กราบขออภัยด้วยนะครับ ดูไม่ครึ้มๆแต่บรรยากาศร้อนมากครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นครับ
สำเร็จเลยเหรอเส้นทุก เอาไปกินอ้อย พอแต่มือไว้ใบมือปรัง
นี่ครับข้างหน้ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับผม
เกินครึ่ง
ส่วนข้างๆ กันสาดเขายังไม่ได้ ทำนะครับเพิ่ง พากันได้มาทำวันนี้ครับ เพราะว่าฝนมันตกมาตลอดก็เลยไม่มี ก็เลยพากันทำไม่ได้ครับผม
โอ้ย
ช่างก็เลยต้องหยุดมาหลายวันครับผม เพิ่งได้เริ่มงานวันนี้ครับผม พรุ่งนี้ก็ไม่รู้เป็นยังไงอีกครับถ้าฝนตกใหม่ก็คงไม่ได้ทำครับ ตอนนี้ก็ ช่างก็ พักเที่ยงด้วยครับผมพากันไปกินข้าวอยู่ครับ เพิ่งมา2 คนครับผม ดูนะครับข้างหน้ามันจะออกมาแบบนี้นะครับ ถ้าดูแล้วมันผิดพลาดยังไงก็ คอมเมนต์มาตักเตือนได้นะครับ พวกเราจะได้แก้ไขครับผม บางครั้งก็อาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าเมฆมันครึ้มๆครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงวัวมันร้องครับผม ต้องติดตามไปเรื่อยๆครับไม่รู้ว่าเขาจะ เพิ่มอะไรขึ้นมาอีกครับข้างหน้า วันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้ายังไงถ้า ทุกคนอยากรู้ก็ต้อง ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ และสิ่งสำคัญอย่าลืม ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ และสิ่งสำคัญอย่าลืมกดติดตามเยอะๆนะครับ ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ